ขอ,ขอสวัสดีคนนะครับอยู่ในรายการ Google Go Cast Gaming TV นะครับวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Resident Evil 4นะครับมาต่อเลยครับกับซัมซหรับปืนพระเจ้าเห่า EP 2นะครับผมมาที่ c a n c e l เ a ม e นะครับอืมตรงนี้แล้วกันนะครับ เพราะชมันเท่ดีนะครับอันนี้คือปืนพระเจ้าของของเรานั่นเองนะครับอ๋อเห็นวะอ๋อเนี่ยครับนี่คือปืนแคงโกอะไรไม่รู้นะครับก็ปืนนี้ก็เป็นปืนที่แรงพอสมควรเลยนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาเล่นให้ให้ให้ดูกันเลยนะครับแบบ going public. The United States government issued an indefinite suspension of business to create a long Soon its stock prices crashed, and for all intents and purposes, Umbrella was finished. special training we have a secret organization working under the direct control of the president i was to assume the responsibility for protecting the new president's You it was right before I was to take on my duties of protecting the president's daughter that she was abducted. That's the ultimate reason I'm in this enrollment rural part of Europe. According to our intelligence, there's reliable information about a setting of a girl that looks very similar to the president's daughter. Apparently she's being withheld by some unidentified. Who would have thought that my first job would have been a rescue mission? さんが？ It's the I'll go and with the stay and watch that car. ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่ในรายการโกโก้แคสเกมมิ่งทีวีครับแล้วก็นี่ก็คือ r o อก e ก l ร u ลังเชอัวโเดงครับ แต่แต่ว่าปืนนี้ก็ไม่ใช่เป็นปืนพระเจ้าเห่าของเรานะครับทัพนี่คือปืนพระเจ้าเห่าของเรานะครับผมนะคังโก้อะไรก็ไม่รู้นะครับเป็นปืนอะไรที่ผมชอบมากๆนะเลยฮะแล้วก็ปืนนี้ปืนนะครับคือปืน Infinity r o c k e ก l a ็ n c h น r นะครับที่สามารถคุณใช้ได้ตามทางทั่วไปแล้วก็แล้วก็ผมก็ขออาภัยกันั่วนะครับที่ผมอาจจะตายในกลางทางก็ได้นะครับผมนะฮะ มาเล่นกันเลยครับอืมยิงโอ้โหอีกคราวจะหนีไปไหนหลับไปซะเฮ้ยน,นี้นะกูแดกของหมดเว้ยนะครับเราก็เข้าไปในในบ้านนั้นเลยนะครับที่จริงปืนนี้ผมก็ไม่ได้โกงอะไรนะครับ ก็เป็นปืนที่คุณต้องเล่นจบให้หนึ่งหนึ่งครั้งนะฮะคุณก็จะได้ปืนนี้ขึ้นมานะครับผมอ่าไปเลยครับเหมือนเดิมนะแล้วก็คุณถามว่าทำไมผมถึงต้องมาอัดใหม่ครับเพราะว่าอันนี้เป็นฉบับปรับปรุงนะคือคลิปแรกที่ผมออกปืนพระเจ้าเห่าไปก็คือ ตอนนั้นแม่ผมมานะครับก็เลยต้องยกเลิการอัดนะครับก็ก็อาจจะหยุดแบบกระทันหันเลยครับก็ขออาภัยกันด้วยนะครับอีลุงนี่ไม่พูดภาษาอะไรไม่รู้นะครับลีออนก็เลยตอบว่าไม่เป็นไรโอเคฮึบนี่ครับ น่าเดียวถึงกับปรับนะครับเสียดเลยนะเสียดครับก็เราก็ไปกันเลยนะครับฮีนาอมบี้คนระับฮีนาฮีนาอมบี้ เอาหน้ามันอรนะ่อยเนี่ยแหนกันอมโมฮะคุณเก็บมาก่อนนะครับเพื่อต้องใช้ในายามจาเป็นนะครับอย่าเข้ามานะเธอตดอยดย้นี่ยลีโหล,ล,ลดกระสุนให้ดูเป็นขวันตานะครับสำหรับปืนนี้ <c oughs> นะครับปืนนี้เป็นปืนที่หาเก็บได้ทั่วไปนะครับ ปืนนี้คุณต้องเล่นให้จบสองโหมดคือโหมดของเรออแล้วก็โหมดของเอดาแล้วคุณก็จะได้ปืนนี้ครับปืนนี้มีความแรงสูงถึงกับยิงนัดเดียวครับพวกมันอาจหลับได้นะครับ <c oughs> ครับแล้วก็เราก็จะมาได้เจอกับหมาหน้อยผู้น่ารักนะครับเราครับก็ต้องช่วยเขาไว้นะครับ เพราะว่าเขาจะมีประโยชน์ต่อเราในภายภาคหน้านะครับื่อถามถึงว่าเลนเทอรกูจะเก็บดีไหมเอ่ยมึงดูยากูสิยากูมันครบคันเก็บๆเถอะครับนะฮะเลนเทอร์ได้เป็นของแรนะครับเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเพื่อตายนะครับโอ้ครับคุณถามว่ากระเป๋าผมเต็มเพราะอะไรผม ผมขอบอกคำเดียวนะครับว่าปืนนี้ผมขอบอกคำเดียวว่ายาแม่งขบคันนะครับเพราะว่าที่ผมต้องสะสมยาครับเพราะว่ากันตายนะครับเพราะว่าผมก็ผมก็เล่นไม่ค่อยเก่งอะไรมากทั้งก,ก็ต้องเก็บยากันตายไว้ก่อนนะครับ นะแล้วก็แล้วก็คนข้างบ้านแม่งก็ด่ากันอยู่นะครับไม่ต้องสนใจครับไอพวกนี้ครับยิงขนาดนัดเดียวก็พออืมเป็นไงล่ะนัดเดียวถึงกับหลับสินะอืมพวกนรนี้มันไม่ได้เรื่องจริงเลยนะนาอยนะครับ ออะไรมถึงกับรับนะครับอฮม <c oughs> วเ่งใบสู่สวรรค์นะครับแล้วก็ประตูนี้ทุกคนก็คงจะรู้ดีนะครับสำหรับใครที่เคยเล่นเกม Resident Evil 4นะฮะก็ปึ๊ ก็คือว่าประตูนี้ก็คงจะนำพาไปสู่หายนะนะฮะครั้งใหญ่ครับเพราะว่าประตูนี้เราก็จะได้เจอกับอีเลื่อยครั้งแรกนะฮะครับอีเลื่อยนะครับพี่เลือยของของเรานะครับเป็นคนที่เก่งกาจมากนะฮะสามารถค่ัผมได้ไปตั้งหลายครั้งนะครับแต่ผมก็ไม่กลัวเขาแล้วครับนะฮะตอนนี้ผมมีปืน เทพเทปวอยู่ในมือแล้วผมไม่กลัวเขาหรอกครับ,รบรอ,อ,อืมอ,มอ,มอมนัดเดียวถึงกับหลับใช่ไหมล่ะ <c oughs> ยิงแม่งเลยยิงแม่งเลย,ย,เลยพวกพวกน่ะนึก,น,ก,น,กนึกว่าผู้นายเก่งมาเลยไงนะครับให้เรามาทางตรงนี้นะครับเราก็จะเจอกับพี่เรื่อยนะครับ ผมแค่มันมานานนะฮะให้คุณใช้โรเกต์ลันเชอร์แบบอินฟินิตี้นะฮะเล็งวันเลยครับผมเกลียดมันมานานแล้วนะครับถ้าเกิดมันยังไม่ตายนะครับให้คุณยิงซับอีกหนึ hm <h <h mm ่งมาครับแล้วก็มันก็จะตายอย่างสมใจนะครับแล้วก็ผมบอกแล้วนะว่าผมแค่มันมานานแล้วนะ ืไลฟ์เฟินลองชิมไลฟ์เฟินลราเก้ลันเซนห,หน่อยไหมเออมันดีเว้ยสวัสดีครับอืเบิ้มกันทุกคนนะฮะทั่วหน้าเลยแล้วว่มามาใช้ปืนทอมส้นของเราต่อเลยครับอืมรุรัวรๆรัวนะัดเดี๋ยวมันก็หลับแล้ว หลับแล้วนัดเดียวอะ่ะหืออ้ย่านะอย่านะอาอานะหลับหมดเลยครับเออละมันเลยอะ่ะเฮออ้ยกูออออลืมเข้าบ้านสัวแล้วเออขอโทษน,นะฮะผมลืมเข้าบ้านสนิทเลยนะครับ ลอแซคเลอร์นะครับนี่ผมขอถามจริงๆว่าคุณลีออนทำไมชอบเปลี่ยนชุดนะครับเนี่ยเ e ือนอีฟนะครับฮะลีออนก็กลับมาใน ชุดมาดเดิมนะมาดเท่ๆนะครับนั่นมันแน่กระสุนเต็มเบยเต็มเบยเต็มบเบอเย้คุณถามว่าผมจะผมจะเก็บกระสุนไว้ทำไมครับผมขอบอกนะว่าผมจะเก็บกระสุนไว้เพื่อขายนะครับกูไม่เอากูรวยแล้วพอละนะก็มึงดูกระเป๋ากูสิ สมุนไพรแม่งเยอะชิบหายแล้วมึงจะอะไรกับกูอีกสำอนไรกูรวยนี่ออกแบบใบครับยิงแม่งเลยเจ้าวัวบ้า่านะเดียวถึงกับหลับนะครับเจ้าวัวเนี้ยผมเก็บเป็นมากที่สุดเลยนะฮะเพราะว่ามันเคยต่อยผมนะครับ ไม่รู้ว่าจะต่อยไปทำไมนะครับอืมลานั่นเดี๋ยวดูถึงกับพังนะครับฮ <c oughs> <c oughs> ่นะครับโอ้ระเบิดก็ไม่เก็บล็อกนะเยอะแล้วเยอะแล้วเยอะแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเออสเปเนลนะสเปเนลนะครับไปครับให้เราไปตรงนั้นนะครับตรงนี้ก็จะมีของให้เก็บเยอะแยะมากมายเลยนะครับและเมื่อคุณเก็บของเสร็จแล้วนะครับให้คุณมาที่ตรงนี้เอา้าบิชไลททันบ้านนี่ว,วะให้คุณมาที่ตรงนี้นะฮะตามรูปสองมานำพิชีบอกนะครับให้คุณเลี้ยวมาเข้าบ้านตรงนี้มันจะมีกระสุนนะ กัเก็บนะครับแล้วให้คุณนะไปที่ประตูบานนั้นครับครับง่ายๆน,นะครับก็คุณก็ไม่ต้องไปกลัวมันนะครับถึงแม้คุณจะมีแค่ชอ็ชอตๆกันกับปพื่นพกแต่ว่าผมว่าอย่างไงคุณผมว่าอย่างไงคุณก็ต้องชนะอีเตอรได้แน่นอนฮะแน่นอนเลยนะครับให้เราเร่งยังมีปัญยอนะครับ เอาข้าวมาเองเข้ามาสิครับอืมหลับนะถึงกับหลับนะครับเขาเรียกว่าถึงแก่กรรมนั่นเองนะฮะเฮ้นะครับให้เราไปที่ที่มันตายนะครับ นั่งจากผมแค่นี้วนันได้มากนะมันอยิงแม่งไปเลยครับหรือว่าคุณแค้มันมากนะให้คุณใช้ร็อกเกตรนโชนะครับยิงใส่มันเปเรื่ยนะตรงนี้แล้วพวกพวกบาก็จะต,ต,ตาออย่างสงบสุขนะครับนะครับสงสัยผมต้องขายของอะไรบางอย่างครับ แต่ผมคงต้องไม่ขายสมุนไพรทิ้งหรอกนะครับไปครับคุณพี่ครับอืมหลับสนิทสะก,กิดใจมาแล้วครับอโอนดี้ วยวถึงกับหัวแตกก็ว่ากูต้องเอาอะไรออกแล้วนะครับระเบิดเนี่ยผมไม่ต้องใช้เลยนะครับยาเนี่ยคุณห้ามขายทิ้งนะฮะเพราะว่ายาเนี่ยมันเป็นของแรเรอะไรก็ว่าได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดคุณไม่ขายทิ้งบ้างของแเรแบบนี้มันก็อาจจะเป็นปัญหาใหญ่สำหรับคุณเลยก็ได้นะ ครับข้างบนนะฮะจะมีคนอยู่คนหนึ่งนะฮะถ้าเกิดไม่อยากให้คนเสียปืนกระสุนนะฮให้คุณถือปืนนี้ขึ้นมาเลยนะครับยิงทิ้งแม่งเลยนะครับง่ายดีง่ายดีง่ายดีเนระาถือปืนเราคิดลันเชอร์ er เข้าไว้นะฮะมันจะได้มีประสบการณ์นะฮะ <c oughs> การเชื่อด สูงนะครับ <c oughs> นะครับ <c oughs> ปืนนี้ก็เป็นปืนที่เราต้องเล่นให้จบรอบแรกนะฮะ <c oughs> เราก็สามารถจะซื้อมาได้เลยครับเป็นปืนที่มีความแรงสูงนะครับ <c oughs> ปืนนี้ผมต้องเก็บตังต้องรายบ้านนะครับผมถึงจะได้ปืนนี้มาครอบครองได้ก็ถือว่าเป็นปืนที่เก็บยากจริงๆนะครับ มันก็จะมีปืนนี้อยู่แต่ผมไม่อยากดันตู้ว่ผมยิงแม่งเลยครับนะฮะผมเป็นคนที่ไม่ชอบเข้าเข้าใครออกใครนะฮะยิงแม่งเลยครับนะเมื่อคุณเก็บของครบเร็วนะครับให้คุณมาตรงนี้ครับตรงนี้มันมีของอย่างแน่นอนนะครับแน่นอนเลยนะฮะ กลองผมไม่ฟันให้งอคนะนะยิงแม่งเลยครับนะผมรวยวะยิงแม่งเลยอืของดีมันต้องเก็บเก็บอย่างนี้นะฮะมันถึงค่อยคุ้มราคาหน่อยนะครับ <laughs> ไปเร็วเข้า ล,ล้วเลากก็ let's g o p e c e นะครับปาลีออลวิ่ง <c oughs> สิครับกูใหญ่นะครับกูใหญ่ อลบอย่างคั้นเทพนะครับครับมีคนบ่นเนี่ยอืมอืมฮะเล่เล่อลลอลือเก็บตีอ่าครับครับตรงนั้นครับผมอะพวกมันเล่นระเบิดกันใช่ไหมครับ ถ้าเกิดพวกคนเล่นระเบิดกันอย่างน,น้ผมก็ต้องเล่นระเบิดด้วยสิครับทำมาพวกคนเป็นคนแบบนี้นะครับได้เลอะครับนะครับเฮ้ หายคว้างระเบิดใช่ไหมหืนายนี่สักงดวงแข็งสจริงนะเ <c oughs> ยเป็นไงล่ะชอบคว้างระเบิดดีนะักมันต้องเจออย่างนี้บ้างเล่นของหนักอย่างไรเ,เหรอ <c oughs> ถึงกับหลับนะต้องขนนกเหรอ สอดวอาทีแบบนี้นี่ก็สวยเฮ้ยเฮ้ยมาต่ากันไปแบบนี้แล้วคุณจะจะได้ของแลนะครับมีใครอยู่ข้างในไหมเอ่ยเราไม่ควรถือปืนนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อความปลอดภัยของชีวิตนะครับไม่น่าจะมีขาล้วมั่งนะ่าไม่มีคารม่งพวกมันตายหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะได้เจอกับรูอีเซราแล้วนะครับอืมไปนะครับเป,เป็นพวกอันนั้นเป็นอะไรวะทำไม่ได้ へえ。 นนคนทีน่าเอร์เอ๊ะคนทีนาครับคุณรูอีเซเลียคุณรูอีเซล่านะครับคำถามแม่งมาเหมือนเป็นประโยคของพระเจ้าเชีย